ผมที่ทำสีอยู่บ่อยๆ เคยเจอปัญหาแบบนี้กันบ้างไหมคะ ผมแห้ง ผมบาง ผมร่วงหล่นตามพื้นเต็มไปหมด หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยแค่ลูบๆจับๆออกมานะคะ ก็ติดมากับมือเป็นกำเลยทำสปาผมก็แล้ว เปลี่ยนแชมพูก็แล้วก็ยังไม่ได้ผล แถมรู้สึกว่ามันหนักกว่าเดิมซะอีก หาวิธีรักษาอาการผมขาดหลุดร่วงแบบนี้อยู่นานเลยค่ะ จนกระทั่งได้มาเจอเจ้าตัวนี้เลย G&T Organic Anti Hair Loss Serum บอกเลยค่ะว่าใช้ดีมากๆ ผมที่ขาดหลุดร่วงอยู่บ่อยๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันหยุดแล้วค่ะ
หยดลงบนหนังศีรษะได้โดยตรงเลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆนวดให้ทั่วหนังศีรษะแบบนี้
สุขภาพของเส้นผมและหนังศีรษะมันดีขึ้นมากจริงๆค่ะ ดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลย จะเปลี่ยนอีกสักกี่สีจะทำอีกสักกี่เฉดก็ไม่ต้องกลัวเรื่องผมขาดหลุดร่วงแล้วนะคะ เราหยุดมันได้ด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ G&T Organic แนะนำเลยค่ะ